ทำเอากระแสโซเชียลเดือดปุดๆ หลังจากที่นายศรีสุวรรณจรรยาได้โพสต์ภาพข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่า สงสัยเอกป๊อกช่อไปร่วมวงสนทนาการตั้งรัฐบาลในนามพรรคอะไร ในเมื่อตนไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองใด และหมดสถานะผู้ช่วยหาเสียงแล้ว ทั้งยังระบุอีกว่า เรื่องนี้ต้องถึงกกต.อาจเข้าข่ายไปครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง หรือพรรคการเมืองปล่อยให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคมาครอบงำชี้นำได้ อันอาจเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 28 มาตรา 29 แห่งพรป.พรรคการเมือง 2560 เป็นเหตุให้กกต.สามารถเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองทั้ง 6 พรรคการเมืองที่ร่วมหารือกันตั้งรัฐบาลได้ของมาตรา 93 ตามกฎหมายข้างต้น นอกจากชาวโซเชียลจะเดือดแล้ว งานนี้นักแสดงหนุ่มอย่างแท็คภรัณยูก็สุดจะทนแล้วเหมือนกัน จึงได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าพี่ศรีว่างก็มาเรียนเชิญมาถ่ายรายการกับผมสักยกไหมเดี๋ยวจัดให้อย่างงามเลย พูดคุยเฉยๆ ข้างหลังเป็นเวทีมวยสนใจทักมานะพี่ศรีทั้งยังแคปข้อความภาพของศรีสุวรรณลง Facebook ส่วนตัวพร้อมข้อความว่ากูอยากจะนั่งถ่ายรายการกับพี่ศรีจริงๆ อยากจะลองสักยกเป็นมายังไงชีวิตเป็นแบบไหนโตมายังไงตะบี้ตะบันฟ้องไปทั่ว และยังคอมเมนต์อีกว่ามาพี่อยากสุดมานี่ทักไปแล้วนะแชร์ไปทุกคนอยากคุยด้วย